มาละเวยมาละว,วายอดเยี่ยมกระเทียมดองให้2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียวครับกับการแข่งขัน FC แชมเปี้ยนลีกอีลิตล่าสุดนั้นบุรีรัมยูเนเต็ดตัวแทนจากไทยเราก็พังอาดเอาชนะเสี่ยงไห้พอจากลีกจีนได้สำเร็จด้วยจกอก์2ประตูต่อ0ูนย์ครับแม่ต้องบอกเลยว่ารูปเกมการเล่นวันนี้เหนือกว่าชัดเจนมาก กับสโมสรไทยของเราที่เรียกว่าเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวเลยแล้วก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งในคลิปนี้ผมเองก็มีคลิปบางช่วงบางตอนให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับเรียกว่าบุรีรัมย์นั้นมาแบบเผ็ดเด็ดร้อนโดยเฉพาะรูปแบบการเล่น343ครับเล่นกับทีมจีนอย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตที่เป็นอันดับหนึ่งของชนิดซูเปอร์ลีกหรือว่าลีกจีนในฤดูกาล2025นะครับโดยแข่ง29นัดเนี่ยชนะ19แพ้ไปเพียงสี่คะแนนเท่านั้นพอมาเจอกับทีมแชมป์ไทยเราเรียก ว่าความเด็ดขาดต่างกันแบบชัดเจนจริงๆนะครับบุรีรัมมีโอกาสคือได้ทาประตูเลยส่วนเซียงไห่พอร์ตนั้นเกมรุกก็ดูจะเหนื่อยนะครับแล้วทําอะไรไม่เป็นชินเป็นอันซักทีโดยเฉพาะจังหวะส,สุดท้ายครับเซียงไห่พอร์ตก็ดูเหมือนจะยังไม่เด็ดขาดซึ่งเรามาไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงของตัวแดนจากไทยเราก่อนบุรีรัมยูในเต็ดนะครับผู้สาประตูก็เป็นนิวเวเทอริกแผงแนวรับ3คนครับมีเคนเนตดูเกาเคอร์ติสกูตและโคมยองซอกก็เป็นแผงแนวรับ แทบจะชุดเดิมเลยก็ว่าได้กับปีที่แล้วนะครับส่วนกองกลาง4คนจัดจุกจุกครับก็มีคิงลี่ซินเลอร์โกรันคาิทธิตทีรธอดบุญมาทันและก็ฟิลิปสตอยโควิดส่วนแนวลุก3คนนะครับแน่นอนว่ามีบิสโซลีสุภชัยใจเด็ดและโรเบิร์ตซูโดยรูปแบบการเล่นแบบนี้แล้วก็จัดตัวผู้เล่นแบบนี้นะครับมาด้วยเกมรุกเต็มฉบับมันก็เลยทำให้ความโดดเด่นโดยเฉพาะเกมริมเส้นนะครับอย่างคิงลี่ซินเลอร์เนี่ยโอ้โหทะลุทะลวงดีเหลือเกิน บวกกับความแข็งแกร่งครับที่ในโซนกองกลางของเซี่ยงไฮ้พอตเนี่ยเจาะบุยรัมแทบไม่ได้เดี๋ยวยิ่งการครองบอลเซตโยไปโยมาสวิตซ์ซ้ายขวานั้นบุยรัมหรือว,ว่าสปีดเกมเร็วดีมากแล้วกล้าเล่นกล้าจ่ายทะลุทะลวงได้ดีโดยรูปเกมเกมนี้นะครับฝั่งของเซี่ยงไฮ้พอตเนี่ยดูเหมือนเขาจะมาเล่นเกมรับนะแล้วก็รอสวนกลับแต่ว่าฝั่งบุยรัมเนี่ยแทบจะไม่มีความผิดพลาดเลยครับถึงแม้ว่าผิดพลาดไปแต่ความเด็ดขาดของเซี่ยงไฮ้พอตก็ ไม่มีเหมือนกันเรียกว่าไล่เพรสต,ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยเพื่อที่จะหาประตูแรกให้เจอแล้วประกอบกับ รูปเกมเกมนี้นะครับประตูแรกของเราเนี่ยมาได้ประตูเร็วครับจากจังหวะทําชิ่งกัน1 2แล้วก็หลุดไปถึงสุประชัยใจเด็ดบอลจังหวะนั้นครับจะไปถึงผู้รักษาประตูของเซียงไห่พอร์ตอยู่แล้วแต่ว่าสุปรชัยนั้นด้วยความเป็นหน้าเป้าตัวตูหลักนะครับก็เข้าชาร์จเร็วกว่ายิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปเลยทําให้ขึ้นนํา1ต่อศูนตั้งแต่15านาทีแรกของเกมพอขึ้นนำเสร็จปั๊บเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องการประตูนี้อยู่แล้วนะครับรูปเกมก็เข้าทางบุรีรัมมากขึ้นเน้นครองบอลครองจังหวะรรรรอททมม่ในกกกาาเเเส์เเุีผดู เวทีเอเชียครับบุรีรัน่าจะเหนือกว่าหลีกจีนได้เลยโดยเฉพาะในเรื่องของความฟิตรูปแบบการเล่นประสิทธิภาพและก็เทคนิคต่างๆเนี่ยเราไม่ได้เป็นรองหลีกจีนเลยครับสู้กันได้ปกติเนี่ยเราจะเป็นรองในเรื่องของพลักกำลังกับทีมในเวทีไทยเดลีกเนี่ยไปเล่นใน บออเชส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าพอมาเจอกับเยงไกโพดกลายเป็นเราดูดีกว่าชัดเจนเลยขึ้นนําก่อนตั้งแต่นาทีที่15ของเกมนะครับแล้วโอกาสยิงถึงแม้ว่าจะมีไม่เยอะแต่ด้วยความเด็ดขาดครับยิง5เข้ากรอบไป2ได้2ประตูเปอร์เซ็นต์การครองบอลน,น้อยกว่านะครับ45ต่อ55ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดากับเกมที่ขึ้นนําอยู่ต้องยอมรับเลยครับว่าแกนกลางของบุรีรัมเกมนี้เหนือกว่า เสียงไอพอดอย่างชัดเจนยังรวมถึงเกมรับริมเส้นนะครับรับดีรุกเด่นไลบ่บอลกันด้วยความแข็งแกร่งนะครับกระแทกทุกจังหวะสิ่งที่ผมเห็นอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือการไลบร่บอลการไลบร่บอลเนี่ยจะเป็นรูปแบบแพทเทิร์นปิดช่องสามเหลี่ยมเพื่อไม่ให้มีช่องว่างเลยในการเล่นเกมรุกของเสียงไอพอดนะครับหลยจังหวะเราจะเห็นเลยไม่ว่าจะเป็นธีรทรพอบนโยกมาเริมเส้นฝั่งขวาปั๊บเราจะยืนกันเป็นสามเหลี่ยมนะครับบิสโซลีจะเข้ามาประกบกดดันในแดนบนส่วนตรงกลางเนี่ยธีรทรก็ปิดช่องว่างแล้วก็ บีบให้เซียงไอพอดเล่นเกมรุกในมุมแคบมุมอับมาขึ้นจังหวะแบบนี้แหละครับที่เราสามารถเอาชนะได้พอเซียงไอพอดจ่ายบอลมาตรงกลางเนี่ยเ,เราก็สามารถตัดได้พอไปริมเส้นเนี่ย เราก็สามารถตัดได้มันก็เลยทำให้รูปเกมริมเส้นนั้นดูเราจะเอาอยู่แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับบุรีรัมยูนเต็ดต,ตัวเด่นจากไทยเราขึ้นนํา1ประตูต่อ0ูนหลังจากนั้นครึ่งหลังครับเริ่มมาได้เพียงไม่ถึง20นาทีกลายเป็นว่าบุรีรัมมาเล่นเกมที่เด็ดขาดมากขึ้นไปอีกจากจังหวะการแท็อินง่ายๆของเคอร์ตตสกูตซึ่งจังหวะนั้นก็เหมือนเดิมเป็นลูกครอสจากด้านข้างนะครับแล้วก็ชุลมุนกันอยู่พักหนึ่งจนตวัดให้กับเคอร์เียกูต ไม่พลาดเลยดีกว่าก็ยิงขึ้นนําไปเป็น2ประตูต่อศูนย์โอ้โหแทบจะจบไปเลยนะครับถ้าเกิดใครดูรูปเกมก็น่าจะรู้ว่าจังหวะยิงแบบนี้เราเด็ดขาดเราสามารถทําได้แล้วรูปเกมเนี่ยเสียงให้ผมเล่นเกมรุกแทบจะไม่ได้เลยนะครับกลายเป็นไทยเราเล่นเกมรุกเด็ดขาดกว่า รองบอลดีแล้วด้วยความต่อเนื่องมันก็เลยทําให้ม omentum มันมานะครับความมั่นใจมันก็มามากขึ้นด้วยโดยในที่สุดแล้วก็จบเกมครับเป็นฝั่งไทยเราที่ชนะเชียงไอพอไป2ประตูต่อ0ูนยสถิติหลังจบเกมนะครับยิงไปทั้งหมดเนี่ยหครั้งกับบุีรัมส่วนเชียงไอพอดยิงไป12ครั้งเข <c oughs> ้าก <c oughs> รอบเท่ากันเลยครับ2ครั้งเท่ากันแต่ว่าไทยเราได้2ประตู การครองบอลน,นั้นบุยรำ 45, สี่สิเสียงไอพอดห้าสเตะมุมครับเป็นฝั่งของเสียงไอพอตเตะมุมไป7เราเตะมุมไป3แล้วบนชนะเกมนี้ไม่เพียงแต่เราเก็บ3คะแนนแต่ว่ายังทําให้บุยรำนั้นขยับจากอันดับถ้ายตารางครับเพื่มมาอยู่อันดับที่5ของตารางแข่งไปทั้งหมด4ีเกมครับชนะ2แพ้ไป2เก็บไป6คะแนนก็ยังอยู่ในเส้นทางที่จะผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายได้อยู่ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะผ่านเข้ารอบไปเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็เข้าไปรอบลึกเลยไปถึงซาอุดีอาระเบียส่วนอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นอุนซานฮุนไดที่แข่ง3เกมชนะ2เสมอหนึ่งไม่แพ้เลยเก็บไป7คะแนนเต้มก็ถือว่ายังไม่หักนะครับก็มีซานเฟเช่ฮิโรชิมามี7คะแนนเท่ากันนะครับก็อนดับ3เป็นวิโซโกเบมี6คะแนนกังวานเอฟซีอันดับ4จากเกาหลีมี6คะแนนแล้วก็บุรีรัมครับแข่งไป4เกมมี6คะแนนซึ่งก็ต้องมารอลุ้นผลกันแหละว่าถ้าเกิดแข่ง4เกมเท่ากันเนี่ยทีมไหนจะเป็นอันดับหนึ่งบุรีรัมจะไปอยู่อันดับที่ไหน เกมต่อไปครับในเวทีเอเชียนั้นบุยรำตัวแทนจากไทยเราจะไปพบกับอ oh ุนซันฮุนไดโอ้โหเป็นเกมที่ดุเดือดเผ็ดมันครับเพราะว่าอุนซานตอนนี้อยู่ดับที่1ของตารางแล้วในเคเลียกรุดูการล่าสุดนั้น ก็ดำเนงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยยังไงก็ต้องรอตามรอเชียร์กันครับเพราะในเวที FC แชมเปี้ยนลีกทั่วใหญ่ตัวแทนจากไทยเรามีไพีแค่หนึ่งเดียวก็คือบุอรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนจีนมี3ทีมครับเกาหลี3ทีมญี่ปุ่น3ทีมที่สอบแซขึ้นมาก็มีไทยเรากับมาเลเซียที่พลิกผ่านเข้ารอบมาได้อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวไปตามกันต่อเชื่อว่าหลังจากนี้ผมคิดว่าสื่อจีนจะโวยวายได้เลยนะครับเพราะอย่าลืมว่าเซียงไอ้โต เป็นแชมป์ลีกจีนนะครับเป็นแชมป์ลีกจีนแล้วการมาแพ้แบบนี้เนี่ยเขาด่ายับแน่นอนเพราะว่าบุรีรัมเคยชนะทีมจากจีนมาแล้วเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วก็โดนด่ายับถึงกับไล่โค้ดออกกันเลยเซียงไอโผ์น่าจะเป็นหนึ่งทีมนะที่เราชนะบ่อยที่สุดเพราะด้วยวิธีการเล่นด้วยทักษะการเล่นไม่ต่างกันโดยเฉพาะการมาเจอบุรีรัมครับเหมือนเซกเมนต์ของทีมเนี่ยสเกลมันใกล้เคียงกันโดยเฉพาะคุณภาพของบเลเนี่ยเราก็ถือว่าไม่แตกต่าง เวลาวมาแต่ละคนก็ดีครีระดับยุโรปนะครับเล่นได้กับหลายทีมเลยต้องมาลุ้นต้องมาดูกันว่าโปรแกรมต่อไปเจอกับอันดับหนึ่งของตารางอย่างอุนซานฮุนไดที่เป็นทีมระดับเบอร์ต้นของเอฟซีแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับสกอร์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดูจากกันงขันในวันที่26พฤศจิกายนนี้ครับยังไงรอชมรอติดตามกันได้พอเจอกับอุนซานปั๊บเนี่ยจะโยกไปเจอกับกังนา ในวันที่9พันวาคมหลังจากนั้นครับแมตท,ที่7ก็จะไปเจอกับทีมจากจีนอีกรอบหนึ่งแล้วเกมสุดท้ายแมตท,ที่8ครับจะไปเจอกับเซียงไห้เสิหนหัวอีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันได้หลังจากนี้สําหรับฟุตบอลไทยของเรานะครับตัวแทนหนึ่งเดียวกับถ้วยรายการใหญ่ไดียวหรือว่าตอนนี้ค่าสัมปธิ์ของไทยเราแซงหลีกจีนระดับพันล้านเป็นที่เรียบร้อยกับปี2 0 2 5เพราะคะแนนเราเนี่ยเฉลี่ยมาทั้งหมด51สนะครับส่วนจีนเฉลี่ยมาทั้งหมด4 7ยังแซงอยู่เรื่อยๆรวมให้กําลังใจไปด้วยกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยแบบนี้อย่าลืมกดไ like, ลคใใ์กดซ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่ก,กับเขาเด็ดในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย